ญาติเฮ็ดประกันให้ตัวเองเป็นผู้รับผลประโยชน์มูลค่า120 ล้าน ผู้ใดได้เบิ่งโหนกระแสวันที่ 8 บ้างแล้วคะ ผู้ใดฟังแล้วรู้สึกจั่งใดคิดจั่งใดเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาถอดบทเรียนจากเรื่องนี้กันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอยืนยันว่าประกันยังเป็นเครื่องมือในการวางแผนชีวิตสำหรับตัวเฮาเองและก็คนในครอบครัวได้อย่างดีนะคะ สำหรับข่าวนี้ก็จะสรุปประเด็นสำคัญและก็ข้อสังเกตในการเฮ็ดประกันว่าการเฮ็ดประกันหนึ่งครั้งหรือว่าหนึ่งเครือหนึ่งกรมธรรม์ มันจะต้องมีองค์ประกอบอิหยังแน่นะคะ ข้อแรกเลยก็คือผู้เอาประกันจะต้องแสดงเจตจำนงต่อบริษัทว่าจะเอาประกันกับบริษัทนะคะ ซึ่งเอกสารข้อมูลส่วนตัว ที่ต้องใช้ก็คือสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน แต่ในกรณีนี้ผู้เอาประกันเพิ่นบ่ได้รู้เรื่องเลย เป็นการ ปลอมแปลง หรือว่าเอาเอกสารมาแล้วก็ปลอมแปลงลายเซ็นในการทำประกัน ผู้เอาประกันเพิ่นบ่ได้รู้เรื่อง ก็ถ้าในทางกฎหมายก็จะถือว่าเป็นโมฆะนะคะ ประกันนี้ก็จะไม่มีผล ข้อ2เนี่ยจะเป็นเรื่องผู้รับผลประโยชน์นะคะ ผู้รับผลประโยชน์นี่ถ้าตามกฎหมายของประกันน่ะจะเป็นใครก็ได้ เพราะว่าพวกมูลนิธิยังได้เลย ก็จะเป็น7ลำดับทายาท แต่ถ้าเพื่อให้เป็นไปในทางที่ไม่หวังผลประโยชน์เนาะ บางคนหวังผลประโยชน์จากเงินประกันนี่แหละค่ะ จากข่าวเนี่ยก็คือเป็นประเด็นนี้ มันก็เลยมีกฎหมายหรือว่า มันก็จะไม่เชิงกฎหมายเนาะ มันจะเป็น กฎเกณฑ์หรือว่าความสอดคล้องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวหรือว่าความเป็นไปได้ของผู้เอาประกันกับผู้รับผลประโยชน์ อย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามีภรรยาพ่อแม่ลูกอย่างสิค่ะ หรือว่าถ้าเป็นญาติคนที่เป็นญาติก็สามารถทำประกันให้กันได้ โดยที่มีความสัมพันธ์ผ่านทางเครือญาติ เอกสารที่สำคัญก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้าน ซึ่งสำเนาทะเบียนบ้านก็จะลำดับทายาทมาว่าเป็นลูกของใคร เป็นหลานมาจากทางไหนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเส้นทางของสายสัมพันธ์ เพื่อป้องกันการ หวังผลประโยชน์จากเงินประกัน อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่2นะคะ ประเด็นที่3นะคะก็คือตัวแทนประกัน ตัวแทนประกันนั้นจะอยู่ตรงกลางระหว่างผู้เอาประกันแล้วก็บริษัทรับประกันนะคะ สำหรับโลกทุกมื้อนี้นะคะก็บ่ใช่แค่ผู้เอาประกันที่ย้านตัวแทนหลอกนะคะย้านตัวแทนประกันหลอกจั่งซั้นจั่งซี้ ทุกวันนี้มันเป็นโลกของโซเชียลเนาะไอ้หยังอีหยังกับเป็นโลกเสมือนจริงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผู้เอาประกันบอกตัวแทน หรือว่าตัวแทนบอก ผู้เอาประกันอ่ะ มันก็จะต้องเป็นไปในทางที่ถูกต้อง ถ้าต่างคนต่างสุจริตใจก็จะไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าต่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี ความไม่บริสุทธิ์ใจนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นโมฆะแล้วก็จะมีผลทางกฎหมายต่อไป อันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการเช็คกรมธรรม์ว่าเฮาเฮ็ดประกันกับบริษัทใดแน่ วงเงินเท่าใดมีจักกรมธรรม์นะคะ สามารถเข้าไปเช็คได้สำหรับคนที่มีประกันแล้ว แล้วก็คนที่เริ่มมีความกังวลว่า แล้วชื่อฉันถูกสวมหรือเปล่า เข้าไปได้ที่แอปทางรัฐนะคะ แอปทางรัฐก็จะเข้าไปเลือกที่การเงินและประกันเนาะแล้วก็ไปที่ OIC Gateway นะคะ แล้วก็เข้าไปที่กรมธรรม์ของฉันค่ะ แค่นี้ละค่ะ ข้อมูลทุกอย่างของเราที่เราทำประกันไว้ มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ